ปึ๊บแล้วก็ใบ้ไว้ครับทุกคนนะ แล้วก็ใบ้ไว้ครับ ปื๊บปื๊บปื๊บโอ้โหนั่นไงพี่ดัตมาว่ะพี่ดัตมาว่ะเฮ้ย มาพี่ดัตน่าจะจัดการได้แหละนะอย่าให้เกามันใช้ ulti เลยพี่ดัต ปึ้ง เฮ้ยเฮ้ยคิดว่าพี่ดัตไม่น่าตายนะพี่ดัต รอดเปล่ารอดเปล่าพี่ดัต ปึ๊กเอาเฮ้ยตีไม่เข้า เผื่อเฮาเซอร์ ulti มานะทุกคน ปึ้ง เฮ้ย ก็ต้องฮิวแหละจังหวะเนี้ย full counter นี่ไง พอไม่เจอทีมแดงพี่แกก็อาละวาดได้ไง full counter ปากนั่นไงนั่นไง นะแล้วก็ดูดเลือดกลับคืนด้วยไงเนี่ย เลือดเหลือเต็มเหมือนเดิมครับทุกคนนะ เอาละครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง Bew PaKorn กันอีกเช่นเคยนะครับซึ่งวันนี้นะผมขอมาแก้มือเอสทารอสซ่าหน่อยเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยคลิปที่แล้วเนี่ยนะครับผมลงไปเนี่ยโดนป๋าแดงสับยับยับเลยทุกคนแบบ4รอบเนี่ยคือเจอป๋าแดงล้วนๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะเอสทารอสซ่าเว้ยไปเรียกพี่มาไปฟ้องพี่มาพี่คนไหนนั่นก็คือนี่เลยครับทุกคนนี่ไงพี่ดัดฟ้าไงซึ่งผมขอบอกก่อนเลยว่าคือมีบางคนเนี่ยมา spoil เว้ย spoil เนื้อเรื่องในอนิเมะแบบในมังงะแต่ว่าอย่าพึ่งแล้วกันนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเอสทารอสซ่าคือเผ่าเทพอสูรนะครับเทพอสูรชั้นสูงนะแล้วตอนนี้เนี่ยเอสทารอสซ่าก็มาฟ้องพี่ดัตบอกว่าพี่ผมโดนป๋าแดงเนี่ยสับนะไล่สับแบบกระจายเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ดัดฟ้ามาช่วยผมหน่อยช่วยเคาน์เตอร์หน่อยเดี๋ยวพี่นะก็นั่นแหละครับวันนี้ผมก็จะมาพาดัดฟ้านะครับมาช่วยเอสทารอสซ่านะครับทุกคนแต่ว่าทีมนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราไปเจอทีมป๋าแดงเนี่ยป๋าแดงมันเป็นตัวแบบ skill เดี่ยวไงอาเธอร์ด้วยเวลาที่เอสทารอสซ่าเคาน์เตอร์เนี่ยมันก็ยากที่จะไปตีดัดฟ้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปนี้ผมอยากให้ทุกคนดูเป็นแบบแนวบันเทิงบันเทิงซะมากกว่านะครับทุกคนนะแต่ว่าถ้าเกิดเล่นได้ก็ถือว่าดีไปนะโอเคครับทุกคนแล้วก็ตัว sup ที่ผมจะใช้ครับเนื่องจากว่าเราไปเจอทีมป๋าแดงบ่อยนะครับในช่วงนี้ผมก็เลยใช้เป็นพริกเกลือนะครับเพื่อเพิ่มเลือดให้กับทีมเรานะครับทุกคนเพราะว่าคิงแดงเนี่ยก็เมื่อไม่เจอดัตมานฟ้าใส่คิงแดงมันก็ไม่คุ้มนะครับทุกคนผมก็เลยเลือกเป็นพริกเกลือนะครับโอเคเดี๋ยวรอบนี้นะครับวันนี้เราจะกินเป็นอาหารเพิ่มพลังนะครับเพราะว่าเราจะได้เปิดก่อนนะโอเคครับรอบนี้เป็นไงนั่นไง เจอป๋าแดงอยู่แล้วทุกคนแบบอะไรวะ อะไรวะทำไมต้องเจอแต่ป๋าแดงด้วยอ่ะทุกคนผมไม่เข้าใจจริงๆครับเอาเป็นว่ารอบนี้ผมจะยังไม่ใบ้แล้วกันครับทุกคนเดี๋ยวเราตั้งเคาน์เตอร์เหรอวะเคาน์เตอร์ดีว่าวะ อ่ะเอาเป็นตั้งเคาน์เตอร์แหละครับทุกคนนะก็ลองกันไปนะว่าเราจะรอดไหมนะครับจากป๋าแดงนะ วันนี้เราจะมาแก้แค้นได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าเราเรียกพี่ดัตมาช่วยนะครับวันนี้นะผมเป็นห่วงมากผมรู้สึกว่าผมกลัวอาเธอร์ขึ้น buff 3มาครับเป็นอะไรที่น่ากลัวมากเวลาที่อาเธอร์ขึ้น buff 3นะครับทุกคนเนี่ยมาแล้ว ป๋าจะฟาดเลยหรือเปล่าโอเคป๋าฟาดเลยครับรอบนี้ปื้อโอ้ คือเราโดนตีแบบเนี่ยเราโดนตีเกินครึ่งหลอดแต่ว่าเราเคาน์เตอร์ไปกลับไป10,000แล้วก็ป๋าแม่งเลือดเต็มเหมือนเดิมมาทุกคนอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวผมจะใช้เป็นพี่เกานะครับเกาเทอร์เนี่ยใบไปก่อนแล้วก็เอาไงดีวะรวมการ์ดดัตแล้วกันครับนะรวมการ์ดดัตไว้ก่อนครับทุกคน โอเครอบนี้เกาเทอร์ก็ใบไปก่อนครับแล้วก็เตรียมใช้ ulti ครับทุกคนโอ้โหเอทารอซ่าผมเนี่ยโดนแบบโดนหนักเลยนะรอบนี้ สามัญเนี่ยเล่นไม่ได้จริงๆครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราต้องไปชั้นสูงกันบ้างเลยครับทุกคนนะเพราะว่าสามัญเนี่ยผมรู้สึกว่าโดนสับยับยับเลยนะโอเคครับผมก็คงต้องเปิดให้พี่ดัตแล้วกันครับเดี๋ยว ดัตน่าจะยังไม่ต้องเคาน์เตอร์นะเพราะว่าผมคิดว่าเขาน่าจะยังไม่ตีดัตหรือเปล่าวะถ้าเรากดไว้มันก็ได้ turn เดียวไงเอาเป็นว่าเรากดไว้เลยก็ได้ฮะ เผื่อฝ่ายตรงข้ามตีดัตนะครับเราก็กดไว้เลยอุ้ย แต่ว่าลืมว่ะน่าจะเอาไว้กด turn หน้าว่ะทุกคน นะเสียดายครับผมน่าจะเอาไว้กด turn หน้าว่ะถ้าเกิดเรากด turn หน้าเนี่ยคือมันก็จะการันตี ulti ของดัตไง เพราะว่ามันช่วยให้ดัตหลบหลีกด้วยนะครับ โอเค ป๋า โอ้โหเขา buff ให้ป๋าอีกแล้วว่ะจะฆ่าใครวะน่าจะเป็นเกาโอ้โหขั้น3ไม่น่ารอด โอ้โหรอดเฉยครับทุกคนโอเคเรายังรอดอยู่ครับ เรายังรอดอยู่นะครับ ใครเหลือเลือดน้อยวะเกาอาเธอร์โอ้โหคือมันต้องจัดการอาเธอร์แหละทุกคนนะ แล้วก็ปึ๊บแล้วก็ใบไว้ครับทุกคนนะแล้วก็ใบไว้ครับ ปื๊บปื๊บปื๊บโอ้โหนั่นไงพี่ดัตมาว่ะพี่ดัตมาว่ะเฮ้ย เฮ้ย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  นั่นไงครับทุกคนถ้าเกิด buff ป๋าหมดเนี่ยมีลุ้นนะมีลุ้นอาละวาดนะครับพี่ดัตมาว่ะทุกคนเฮ้ยเกินคาดว่ะพี่ดัตมาได้เกินคาดครับ โอเคโอ้โหฝ่ายตรงข้ามแก้ทางด้วยการ ulti ครับ ใบยับยับใบยับยับเท่าไหร่แรงเท่าไหร่พี่ดัต 840% เพิ่มอัตรา critical 2เท่ามาพี่ดัตแล้วก็กางโล่ไว้แล้วกันแล้วก็อ่ะ full counter ไว้ มาพี่ดัตน่าจะจัดการได้แหละนะอย่าให้เกามันใช้ ulti เลยพี่ดัต ปึ้ง เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหแต่การ์ด3ดาวใครวะ น่าจะเป็นการ์ด3ดาวป่านะครับทุกคน โอ้โห โอ้โห เอ้า เราโดนอะไรวะเนี่ยโอเคถ้าเกิดปล่อย skill นี้ได้คือสุดยอดเลย แต่ว่า ไม่น่ารอดว่ะ ไม่รอดว่ะทุกคน โอ้โห แล้วเราโดนใบ้ด้วยไง ตอนนี้ พี่ดัตเราตั้งเคาน์เตอร์ไว้ก่อนแล้วกันนะครับมา ไหวหรือเปล่าพี่ดัต โอ้โหมันลดเกรดก่อนเลยว่ะ โอ้โหมันพังเอ้ย full counter 18,000ก็ไม่เท่าไหร่แต่ว่าก็เลื่อนลดเยอะอยู่นะ คิดว่าพี่ดัตไม่น่าตายนะพี่ดัต รอดเปล่ารอดเปล่าพี่ดัต ปึ๊กเอา เฮ้ยตีไม่เข้าเพราะว่าตั้งเคาน์เตอร์แล้วมันไอ้นั่นด้วยทุกคนมันลดพลังโจมตีด้วยไงครับเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำเป็นเล่นไปเฮ้ยพี่ดัตมาว่ะดัตฟ้าว่ะทุกคน เฮ้ยเอาดิครับก็มาดิครับป่าแดงครับตั้งเคาน์เตอร์ไว้อีกรอบครับถ้าฮาวเซอร์ปล่อย skill มาก็เจ็บตัวครับ อ้าวต้องไปตีพี่เกลือล่ะครับต้องไปตีพี่เกลือล่ะครับจังหวะนี้ปึ๊บ full counter ปากเอ้ยเอ้ยเอ้ยอาเธอร์ผมขอ bye bye ป่าเลยแล้วกันครับอ้าวส่องไม่ได้อ่ะ โอ้โห 41,000ไม่น่ารอดครับแล้วก็ เราปล่อย skill 2ดาวไปเลยเพราะว่าเดี๋ยวฮาวเซอร์มันจะลดดาวเรานะครับ เผื่อฮาวเซอร์ ulti มานะทุกคน ปึ้ง เฮ้ยพี่ดัตอาละวาดว่ะทุกคน นี่ไงแกจะทำยังไงแล้ว คิดว่าน่าจะเข้าไม่เท่าไหร่หรอกมั้งนะ เข้าพี่ดัตไม่เท่าไหร่หรอกฮาวเซอร์นะโอ้โหนี่ไงโอ้โหกดออกเลยไง เฮ้ยอาละวาดว่ะ พี่ดัตแกมาอาละวาดว่ะทุกคนโอเคเราไปรอบถัดไปกันเลยครับโอเคครับกินอาหารเดิมครับเพิ่มพลัง นะเพื่อให้เราได้เปิดก่อนนะครับโอ้โหรอบที่แล้วพี่ดัตอาละวาดว่ะเห็นไหมเอสทารอสซ่าไปเรียกพี่ชายมาช่วยไงวันนี้เรามาแก้แค้นทีมป่าแดงไงเรามาแก้แค้นวันนี้โอเคครับป่าแดงแล้ว อันนี้มันโอ้โห รอบนี้โดนเปิดก่อนว่ะถ้าเกิดเราโดน buff 3เนี่ยไม่น่ารอดเหมือนกันนะพี่ดัตก็น่าจะเอาไม่อยู่ครับทุกคนนะคิดว่าโอ้โห buff 3แล้วเกามา2จุดแบบนี้ นั่นไง นั่นไงโอ้โหทุกคนเอาเป็นว่าผมคงต้องยอมสละเอสทารอสซ่าวะแล้วก็ ขึ้นดาวให้พี่ดัตเถอะวะเอางี้แล้วกันครับเรียก ulti ของเอสทารอสซ่าครับ โอเคมา เรียก ulti เอสทารอสซ่าครับเพราะว่าถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามเนี่ยฆ่าเราไม่ตายใน turn นี้นะเอสทารอสซ่าก็จะ ได้ ulti นะได้ ulti คือ skill ของฝ่ายตรงข้ามก็จะไม่เป็นผลนะ โอเค full counter เบาๆไปก่อนครับ full counter ปากเบาจริงไอ้สัส โคตรเบา โอ้อาเธอร์โอ้40,000อะ อาเธอร์สับที40,000ครับถ้าป๋ามาอีกเนี่ยผมไม่น่ารอดนะเมื่อกี้เนี่ยโอเค รอบนี้เอาเป็นผมให้พี่ดัตแล้วกันครับรอบนี้นะโอเคพี่ดัตโจมตีไปโจมตีอาเธอร์ไปเพราะว่าเอทารอซ่าน่าจะต้านทานไม่ไหวครับนะ ปืกปืกปืกโอ้โหไม่ติดขี้เลยอ่ะพี่ดัตเจอกับ buff 3พี่ดัตก็ไม่ไหวเหมือนกันครับทุกคนนะสร้าง damage 3เท่าแกอ๋อแกศัตรูที่มีเอฟเฟกต์ debuff ได้ผมเพิ่งดู skill ครับผมเพิ่งดู skill ครับทุกคน โอ้โห พี่เอสทารอซ่าไปแล้วครับทุกคน โอ้โหพี่ดัต โอ้พี่ดัตโอ้โหพี่ดัตแตกครับ เราไม่เปิดเคาน์เตอร์ครับผมโอ้โหผมคิดผิดนะผมพลาดนะครับไม่เปิดเคาน์เตอร์นะโอเครอบนี้เราก็แตกครับทุกคน โอเคครับในรอบที่3ก็อาหารเดิมนะครับขอเจอทีมอื่นหน่อยเถอะจากเมื่อวานแล้วทุกคนตั้งแต่เมื่อวานแล้วเจอทีมป่าแดงทีมเดียวเลยใครบอกว่าสุ่ม10ครั้งได้6-7รอบเนี่ยไม่น่าใช่แล้วแม่งมาทุกรอบเลยโอเครอบนี้ มาเจอลิเลียสักทีหนึ่ง นะน่าจะเป็นป่าเขียวนะ เป็นป่าเขียวกับลิเลียครับทุกคนแต่ว่ารอบนี้เอาเป็น PS ละกันครับ PS ทารอสซามันก็ต้องอย่างนี้แหละทุกคนนะมันมีวิธีเดียวครับนะ PS ลอสซานะ ปึ๊กปึ๊กนั่นไงพอเจอทีมฟ้าก็เป็นตาของ PS ทารอสซ่าไงอาละวาดไง ต้องฮิวแล้วครับฝ่ายตรงข้ามนะ ก็ต้องฮิวแหละจังหวะเนี้ย ฟลูเคาน์เตอร์นี่ไง พอไม่เจอทีมแดงพี่แกก็อาละวาดได้ไงฟลูเคาน์เตอร์ปากนั่นไงนั่นไง นะแล้วก็ดูดเลือดกลับคืนด้วยไงเนี่ย เลือดเหลือเต็มเหมือนเดิมครับทุกคนนะโอ้โหผมจะจัดการใครแล้ววะเนี่ย เอาเป็นใครดีวะ รู้ละรู้ละรู้ละเอาเป็นลิเลียครับทุกคนนะเอาเป็นลิเลียเพราะว่า turn หน้าเนี่ยถ้าเอทารอซ่าได้ ulti นะป๋าก็จะทำอะไรเราไม่ได้แต่ผมคิดว่า ก็ไม่แน่เนื่องจากว่าเกา buff ให้ลิเลียลดเกรดก็อาจจะเป็นได้นะซึ่งน่าจะไปเป็นทางนั้นเลยครับทุกคน โอ้โหลิเลียมีลดเกรดว่ะ มีป่ะ มีป่ะลิเลีย เอ้าลิเลียไม่ลดเกรดครับโอเคทุกคนลิเลียไม่ลดเกรดได้เลยเอาเป็นปึ๊บผมให้พี่เอสแล้วก็ ลิเลียแม่งจะฮิวป่ะวะ ปึ๊บแล้วก็ให้พี่ดัตไว้แล้วกันครับมาเพราะว่าให้พี่ดัตขึ้นเคาน์เตอร์3นะครับโอ้โหไม่ตายว่ะผมเนี่ยพยายามที่จะปั่นแบบปั่นให้เคาน์เตอร์อ่ะปั่นสายเคาน์เตอร์นะครับทุกคนนะโอเคขอให้เกาเปิด ulti มาก่อนแล้วกัน นะโอเคเป็น ulti ของพี่เอสครับ ปื๊บเข้าไป นะโอเค ทำไงเราถึงจะจัดการฝาได้วะเนี่ยอย่างน้อยๆก็กลางของ ดัตไว้ก่อนแล้วกันครับแล้วก็ใช้โจมตีไป นะ ฟืบ มากลางเคาน์เตอร์ขั้น3ไว้ปื๊บสกิดเบาๆสกิดฝาเบาๆครับตอนนี้เนี่ยเห็นไหมทุกคนเวลาดัตใช้ skill ตั้งท่าเนี่ยมันก็จะได้รับ passive ของเอทารอซ่านะครับก็คือไม่ได้รับ debuff ใดๆนะครับคุ้มกัน debuff นะครับโอเค เฮ้ยมันหลบ ulti ปะวะ มันหลบ ulti ปะวะพี่ดัต โอ้ยพี่ดัตไม่รอดครับ พี่ดัตไม่รอดนะทุกคน โอ้โห ปื๊บโอ้โหยังดีที่ ulti เกาเขาเนี่ยยังไม่แรงเท่าไหร่นะครับโอ้โหเราต้องจัดการป่าก่อนแหละโอเคถ้ามาอย่างนี้ก็พอได้นะอ่ะ เอาเป็นพี่เอสสับไปแล้วก็เกานะครับน่าจะจัดการป่าได้นะ แล้วก็เป็นการใบ้เมอร์ลินไปในตัวครับทุกคน โอ้โหสกิดเกาก็ได้สกิดเบาๆนะ โอเค รอบนี้เห็นแววว่ะเห็นไหม ถ้าพี่เอสแกไม่ไปเจอแบบทีมพวกไอ้ป่าแดงเนี่ยพี่เอสแกอาละวาดได้ตลอดอะนะแต่ว่ามันไปเจอป่าแดงเยอะไงนะโอ้โห งั้นผมก็ตั้งท่าเลยแล้วกันครับ ฮึบ เอ้าคุ้มกัน debuff นี่ว่าอ่ะโจมตีเกาไว้นะครับเพื่อ turn หน้าเนี่ย เราจะฆ่าเกาได้นะครับทำให้เกาเหลือเลือดได้น้อยก่อนแล้วกันทุกคน ปึ๊บปึ๊บโอ้โหสกิดเบาๆนะเดี๋ยว turn ถัดไปพี่เกลือจัดให้นี่ไงโอ้โหแต่พี่เกลือยังโดนใบอยู่ว่ะทุกคน แต่ skill counter แม่งก็ไม่มาสักทีอ่ะปล่อย skill มาหน่อยดิปล่อย skill มาหน่อยเพื่อนขอเคาน์เตอร์หน่อย นั่นแหละขอเคาน์เตอร์หน่อยเพื่อน ปักปักปักฟลูเคาน์เตอร์ปึ๊กนั่นไง เมื่อกี้มันเข้า 20,000 23,000ป่าวะโอ้โหไม่ตายครับ ไม่ถึงตายทั้งนั้นเนี่ยผมเพิ่มโล่พี่เกลือไปเลยนะทำให้ถึกๆไปเลยครับทุกคนโอ้โห ผมน่าจะเรียก ulti เกาแต่ว่าไม่แน่ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าน่าจะโดนลดเกรดเหมือนเดิมนะ โอเคสกิดไปเกาะขั้น3ของพี่เกลือผมไว้ใจเกาะขั้น3พี่เกลือนะครับเอา ให้เมอร์ลินเฉยเลย มา เกาน่าจะเป็น skill สั่งลาครับเมื่อกี้ให้เมอร์ลินโอเคครับก็ไม่เจ็บเท่าไหร่ครับเดี๋ยวให้พี่เกลือต่อยจัดการไปเลยครับทุกคนโอ้โหเคาน์เตอร์ไม่ค่อยมาเลยว่ะถ้าเคาน์เตอร์ไม่ค่อยออกผมคิดว่าผมให้พี่เกลือแม่งเลยนะ ให้พี่เกลือต่อยแบบต่อยขั้น3ต่อยแรงๆไปเลยครับทุกคนพี่เกลือน่าจะเก็บเคาน์เตอร์ได้ในหมัดเดียว โอเคแล้วก็เป็นเมอร์ลินต่อครับเมอร์ลิน เป็นไงล่ะเป็นไงเล่าเจ็บนิดหน่อยนะครับ โอ้โหเขากะจะฆ่าเอทารอซ่าเลยวะโอเคก็นั่นแหละครับก็ปล่อยเขาฆ่าเอทารอซ่าไปแล้วก็ผม ไม่สนครับผมจะเรียก ulti พี่เกลือ ถ้านายไม่มาทางพี่เกลือนายก็จะโดน ulti พี่เกลือไง ปึ๊กนั่นไง เอาดิเอาดิจะรอดได้ปะล่ะถ้าโดน ulti พี่เกลือเนี่ยนายไม่รอดนะเว้ยนายจะตีเอทารอซ่าจริงๆนั่นเหรอฮะ อ้าว ก็เรียบร้อยสิครับอย่างนี้ก็ลาแล้วครับเมอร์ลิน คิดว่าพี่เอสน่า จะสับได้นะ อ่ะ ไปครับรอบนี้พี่เอสปิดครับ ปึ๊บแล้วก็ โทษประหาร เรียบร้อยเย่ เป็นไงทุกคนพอไม่เจอทีมป่าแดงเนี่ยพี่เอสก็อาละวาดได้เห็นไหมโอเคแล้วครับทุกคนก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับการรวมพลังของ2พี่น้องนะครับเอสทารอสซ่าแล้วก็พี่ดัดฟ้านะโอ้โหพี่ดัดฟ้าเนี่ยผมบอกเลยว่าเกินคาดนะพี่ดัดฟ้าเนี่ยทำได้ดีพอสมควรนะครับใน PVP นะเพราะว่าหนึ่งแหละ ulti เราอัพได้ง่ายนะครับ ulti พี่ดัดฟ้าเนี่ยเต็มแน่นอนแล้วก็ skill ของพี่ดัดฟ้าถ้าใช้ดีๆเนี่ยนะติด debuff ฝ่ายตรงข้ามไปก่อนแล้วก็ใช้พี่ดัดฟ้าตีต่อเนี่ยโอ้โหแรงนะแรงพอสมควรนะครับเพราะว่ามันสร้าง damage 3 เท่านะครับทุกคนโอเคนะครับก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Bew PaKorn ด้วยนะเพื่อที่เราจะไปถึง 10,000 sub ไวๆนะครับทุกคนโอเควันนี้ก็บ๊ายบายครับเย้